สวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็ วันนี้พามาดู น้ำท่วมนะครับที่บ้านอยุธยานะครับ นี่ครับท่วมใต้ถุนตรงนี้ก็ ประมาณ ตะตุ่มนะครับ นี่ครับ ใต้ถุนก็คือท่วมหมดเลยนะครับ เมื่อรอบที่แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมมา ช่วงที่เรือแข่งนะครับ ก็ ยังไม่ท่วมขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็น ใต้ถุนบ้านผมนะครับ เสาอยู่ประมาณหกสิบต้นนะครับ สิบกว่านะครับหกสิบกว่าต้นนะครับ ก็มีเรือมี อะไรอยู่ใต้ถุนนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมทุกปีเราก็จะ มี เก็บของไว้บนเรือมั่งนะครับ แล้วก็เอาขึ้นไว้ บนรอดนะครับ นี่ครับ ก็พื้นเริ่มท่วมแล้วนะครับ แต่ตัวบ้านยังอยู่อีกแบบอ่า เมตรประมาณเมตรห้าสิบนะครับ อยู่อีกเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ โอ้ตรงนั้นเป็นลูกคอกนะครับ ซูมไปจะเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นนะครับ เนื่องจากว่ามืดไปหน่อยนะครับ น่าจะเป็นลูกคอกปลานะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นมั่งนะครับ เนี่ยครับ พามาดูหลังบ้านนะครับ อ่าเป็น สวนเกษตร อินทรีย์ ของผมนะครับ ก็ จมน้ำหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือ นะครับ ปลูกกล้วยก็ไม่รอดนะครับ ก็ที่รอดก็จะมี มะขามมี ต้นไผ่นะครับ ยังอยู่ดีมีสุขนะครับ แต่ถ้าลมมาก็อาจจะล้มนะครับ แต่ว่า สวนเกษตรอันนี้ตอนนี้ เรียบร้อยนะครับ จมไปกับน้ำนะครับ น้ำ ลึกประมาณ เมตรห้าสิบนะครับ ตัวนี้ นะที่ตรงดงสโหนนะครับ เห็นสโหนดอกเหลืองๆนะ จะเห็นไหมหนอเพราะว่าแดดก็ส่องด้วยนะครับอาจะเห็นเป็นสโหนดอกเหลืองๆนะครับอ่าสโหนนี่ผัดน้ำมันหอยอย่างอร่อยเลยนะครับ อ่า ก็ เนี่ยครับบริเวณนู้นก็เป็นทุ่งนานะก็จมน้ำหมดนะครับ ทุ่งนานั้นก็อยู่ประมาณ เมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบนะครับ หรือก็ราวๆเกือบสองเมตรนะครับ อ่าถ้าจากพื้นถนนไปนะครับ ในน้ำนะครับความลึกนะครับ อันนี้เราไม่ได้เก็บนะครับสโหนก็ เป็นฝักหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวปีหน้าก็ขึ้นเพียบนะครับ ครับดูนะครับ ใบกล้วยก็ ปิ่มๆน้ำจมน้ำแล้วนะครับ นี่ครับ พาลุยน้ำถ่ายเลยนะครับ ก็ปีนี้ ปิงชุมนะครับ อ่าปิงควายไม่รู้มาจากไหนนะครับเพียบเลยนะครับ เนี่ยดูพาดูต้นกล้วยนะครับจมนะครับ อ่ามีสโหน นะครับจมก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็ มีรากขึ้นมาแทนนะครับ อ่าสโหนนี่ปลูกในน้ำได้นะครับไม่ตาย เดี๋ยวถ้าน้ำขึ้นมาก็จะมีรากโผล่มานะครับจากโคนต้น นะครับก็ พาชมบ้าน นะครับน้ำกำลังจะ ขึ้นมาเยอะนะครับก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ